พี่น้องโอ้โห
โอ้ไข่เต็มท้อง
ปลานี่ เอ้ยปลานี่ยังเห็นตัวปลา จังบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาแล้วมือนี่
ดึงรถ
มาลุ่นเบิ่งเพิ่นว่าแล่นแล้วพี่น้อง
สี่นิ้วแท้สี่นิ้วแท้นิ้ว
พานิ้วเพิ่นว่า ลากแล้วเพิ่นว่า
ใส่ทุนแดงๆมันเตะ
เอาลากแล้วลากแล้ว
ลากแล้วคนเตียง นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ลากอยู่
แต่ว่าหมองนี่กินเงี้ยดีๆเป็นไงบ่ ฉันสิว่ามึงเอาลงหันรถนิ้วมันว่าเด้
ลุ่นเบิ่ง
หมองเก่ามันมันเคยกินตอนบ่ลงน้ำมันเบรกอยู่ว่าปิ้วรถ ไอ้ว่า
เอาลากแล้ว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 เรื่องขึ้น
ดึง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  อย่าดึงจะซื้อกระตุก มันอ่อนตะดวนแล้วตุก
โอ้โห
น่าเห็นว่าว่าตัวใหญ่ตัวเห็นว่าเนี่ย
มาแล้ว
กำลังมาได้ซ้ำมันนะ ผมมานั่งเครื่องสมอง
มาแล้วพี่น้องรุ่นตะมาดนนะ
สวยเลยครับ
ใส่งามอยู่
แต้มแรกแต้มแรก
พันนิ้วเดี๋ยวมา ดึงปลาเลยพี่น้องเลย
ผมมานั่งก่อนในเครื่องสมองแล้วว่าตั้งถึง
นี่ครับพี่น้อง
เอ้ยใส่ทอดใส่ทอด
ป่า
ไปสวยๆครับ
ใส่ส้มตำพี่น้องใส่ส้มตำ เดี๋ยวรอรุ่นแต้มต่อไปครับ คืออยู่ มานี่ก็มาแล้ว
คิดมาไหมครับว่าหมาที่เดีย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่หมาแต่ว่า
ใส่ถุงเข้าไป
มองนี่บ่นี่นี่บ่ได้
รอลุงมาเนี่ยเป็นไงล่ะลุงคือบ่
ให้แน่ อากาศ
อากาศแค่นี้ปลาดึงบ่
อยู่แต่ว่าป่าประท่านได้ถึงวัดดีครับเอฟซีวัดดีพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรุ่นต่อไปครับผม
ตอด
เอา ไหนล่ะ เอาอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย โอ้ รู้แล้วบอกขึ้นยังไง
รถ
ปอดบักไงเลยตัวนี้
ป่ามันอยู่ทหาร
บักเงียบเลยพี่น้องเลย
ว่ามันกินแล้วมันนิ่งแล้วก็เลยแบบค่อยๆดึงเบิ่ง
โอ
อะไรมันกิ้นค่อยๆกับตัวใหญ่อ่ะ
เออก็เลยกระตุกเอาว่าหั่นเนี่ย
โหไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเลย
ยายกให้กระตุกเอากระ
หลุด
ปอดหลุดพอดี
หลุดพอดีพี่น้อง
ไปเก็บเก็บเก็บ
มันอวยไปอวยมามัน
แต้มสองแต้มสองพี่น้อง
แต่ซ้อมพานิ้วขึ้นมันหรอวะ
แต่มันวนมันอวยไปอวยมาแล้วกระตุกเลย
โอ้ยพานิ้วมันผู้เดียวเว้ย
แต่ว่ามันกินเงี้ยจะอยู่หันเป็นแมนอย่างมือสนับ
พานิ้วมันอีกแล้วเขาบอกแช่น้ำไว้เนี่ยป่า
เดี๋ยวเบิ่ง
เอาลงเสียน้ำไหมล่ะ
หาใหม่อยู่
บัดอยู่บังนี่บอนบึมบัมบึมบัมบ่กินเงี้ยกูเงิน
พานิ้วมันสองแต้มเลยพี่น้องเอ้ย
ป่ามันกินเงี้ยแต่อยู่เดือนนั้นมันก็กินเงี้ยจังวะโย
อืม ไม่ได้ลุง ยังอายลูกศิษย์เลยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันเสียซื้อทหารมาเขาเด้
เสียซื้อทหารมาเนี่ย
เอาอันคือลูกไม่มันแบบธรรมดาทั่ว
<laughs> อ่ารอติดตามครับผมบัดนี้ไปสิได้บัดนี้
คือลูกไม่มันแห้งก็คือลูกเก่าแต่ใดนั่นน่ะ
อืม บรรยากาศพี่น้องพุ่นมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ยามแรงครับสมุทรสาคร
คือส้มอยู่เด้ส้มได้อยู่เด้
มา ฝนตกมาเบิ้ง มื้อนี้อ่อนฮ้อนครับมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยตากปลาไว้บ่ทันได้เก็บปลาอยู่พี่น้องเอ้ยเน่าอีกสิ เน่าสองสุดเลยตากปลาไว้ ย้อนแต่มาก เสียบเบ็ดทั้งพี่เอาหลอนอีก
เอาหลอนไปหาผู้พี่น้อง นั่งเฝ้าเบ็ดหลอนต้นนี่ไหม
โอเคครับพี่น้องรอรุ่นต่อไปครับผม อันนี้ผมว่าดึงแล้วพี่น้อง
เอาปามอยู่ทหารมัน
เอา
ขอหน่อยเรื่อยเรา
หน่อยบ่ฮู้แล้วของย่อยของใหญ่บ่ฮู้แล้วของอยู่ในน้ำเนาะ ลากมาพี่แล้วโอ้ย้
โอ ฝ่าวโพด
ฟ้าวโพด
ก้อนบึ้มบึ้ม
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฝ่าวโพดพี่น้อง
ฟ้าวโพดหลุด
อืม
เอาไหมเอาไหม แหล่มากคักเลยพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ยั่งตกแท้
แม่นอยู่
ว่ามามามาว่าซั่น ชั่วบ่
ชั่วชั่ว
ฝนสิมาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาไรแล้ว
ไหลไปทางนั้น
เมียขับแล้ว มันเมียขับ
พุ่นพี่น้องพุ่น เห็นไหมครับ ฝนมาอะไรพี่น้อง
กระตุกเนื้อเขาอันแข็ง คิดแล้วมันเลียนวนอยู่หันจังยกขึ้น
รอลุ้นครับผม
ก็มองนี่ละไพ่บึมบัมบึมบัมบัม
เอาชั่วก่อนคอยกระตุก
ยำได้ยำนั่น
นี่มันก็ลากเข้าป่าดอกมันตึก แท้ โอ้บรรยากาศแลฝนมากเลยพี่น้อง โอ้ตาดน้ำเลยวะตาดน้ำเลยพุ่น ตาดน้ำเลยพี่น้อง มันจะชั่วกว่านี้ก่อน
เอาบ่ยำนี่เอายำไหน
วนไปวนมาอยู่พี่น้องเนี่ย แม่ไม่ถือหรือเปล่า เอาเอา คนลากคือปลาลากนี่
คนหลักคนหลัก
บ่
เฮ้ยเห็นน้ำเลยนะ
โอ้สูโยสูโย
เอาดึงมาเลยดึงดึง แล้วซ้ำตึกสองนั่นมันสิหลุดก่อนมันจะว่างก่อน
สูโยสูโยพี่น้องคุณ
เป็นไงมันรวยไปรวยมา
กระตุกเลย
ว่าเสียงมันมันสูง มันแรงนี่กันไหม ปล่อยมันมันปล่อยมันมัน
ฝนก็สิตกครับ ปลากระลุ่น ว้ายบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันอยู่แล้วยกไปเลย
บ้าไว้ก็บ่ฟัง แหล่มาคักพี่น้องเบิ่งฝนนี่ล่ะพุ่น
มันสิว่างเด็ดก่อนมันสิหลอนก่อนน่ะนะ
อ๋อมาลุ้นปลาละพันนิ้วบ้างพี่น้องฝนสิมาห้ามก่อน
ปล่อยหรอมั้ง
ฮะ
ปล่อยหรอ
เอายังอยู่ยังอยู่โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้บ่ได้กอดโอ้เบิ่งครับพี่น้อง
รุ่นยุด
มาที่ได้ครับเบิ่งเอารถ
ปลา ปลาไม่ได้
ปะปานี้แล้ว
ปลามันหนีแล้วก็ กระตุกถึกท้องมัน โอ้ย
ฝีมือวะ
ขาดมันสิ ตายพี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่ได้สิกอปากได้พี่น้อง
ปลาเกาะท้อง
ปานี้แล้ว
ปลาหนีแล้วพี่น้องเอ้ย
เออกอทองเลย
ไปกระตุกถึกท้องมันพอดี <laughs> เอ้ยแบบนี้ก็มี
ปานี้แล้วว่ากัน
ทำสิว่าแค่ต้นบกเกาะทองฮะแล้วเสียงเกาะหางอยู่นั่น
โอ้แบบนี้ก็มีวะ
มันว่าง ว่างแล้วมันวนนะ
ไปเก็บเก็บ
รู้ลุงได้รู้ลุงได้รู้
ฝนกับสิมาเลยพี่น้องเอ้ยฝุ่นฝนกับแหลมาเลยฝุ่น
มันว่าเพิ่นบ้างเบ็ดมันมามันบ้างเงี้ยแหละแต่ว่าเพิ่นวนอยู่ตั้งเทิงนะ
เอ้ยตกคักๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยามเบ็ดออกมือนี่เอาเก็บเก็บ
มันจะว้าวดึงกับน้ำติดซ้ำ
มันสิได้ดึงอีกคนละโตบ่นี่ฝนมาก่อนนี่เร็วๆ
มันเกาะทองแน่เกาะหางแน่ตัว
ลุงดึงเลยพี่น้องต่อจากมือนั้นเด้อพี่น้องมือนั้นฝนตกครับผม บ่จบคลิปคลิปนี้ต่อเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่างอยู่เดี๋ยว
โอ้ลากอยู่ฝุ่นพี่น้องเอ้ยฝุ่น
เห็นปะ
เห็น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  ลากกับปลาเลยเอ้า โอ้โหโอ้โดนโดนโดน
เนี่ยมันของมันหันของอยู่นี่แล้วเนี่ย
ปลายังปลายังล่ะของของ
ตอนนี้มันไปแข็งอยู่
ของของของโอ้ปลาเข็งเลยหุยเลย โอ้โหพี่น้องโอ้โห
โอ้ใครเต็มท้อง
ปลานี่ เอ้ยปลานี่ยังเห็นตัวปลา จังบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาแล้วมือนี่
ดึงรถหันตัวบักไงไปเนี่ยปานนี้ไงเป็นโลเลยวะ
เอา
อะ
เอาเป็ดเก็บเก็บเก็บปลากำลังกินเบ็ด
ปล่อยมันกินคักมึงนะปล่อยให้กินคักมึงนะ
ปลากำลังกินเบ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เปิดอันนี้ไหมปูนะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยว่าหันกูปล่อยปูปูอ่อนอยู่ขี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหนล่ะ โอ้ยปลาหลุดพี่น้องทั้งพุ่น พานิ้วปล่อยปลาทั้งพุ่นพี่น้อง
เอาขี้มกูไปใส่วะ ครับปู ปู
ฮะ
ขี้มมึงไปใส่วะ
จากเหลวมาทำจังไง
กูเริ่มขี้มไปเพิ่นแล้วอยู่หมองงูเพิ่นแล้วย่านงูไหม
เอา ปลดออก
ตายน่าจะออกได้นอนเนี่ย โอ้ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วเต็มแรกแล้วเต็มแรกแห้งมาแล้ว
ว่าให้กินเลยกับคนจะออกได้บ่ฮั่นนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ต่อจากมือนั้นครับ มือนั้นฝนตกไหล
เบ็ดไม้ในท้องกระลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นี่เบ็ดไม้ครับผม
อยากไม้เบ็ดบ่หันมันขาด
มัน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 โอเคครับรอรุ่นเตรียมต่อไปครับพี่น้อง
อ่า มันขาดเอ็นขาดเลย
รับรองรุ่นเฮห้าแน่นอนมือนี้ปลากินเบ็ดมือนี้น้ำลงแล้ว
น้ำนี่
ดึงอีกแล้วครับพี่น้อง ลุงว่าดึงแล้วพุ่น เอาเอาเอาดึงแล้ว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 
งวยไปงวยมาอยู่วันนี้มีไงบ่
ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้ว
หน่วยไปหน่วยมาอยู่ปากกาเขา
ลากไปลากมาอยู่พี่น้องลากซ่าๆหุ่น เห็นมั้เนาะ
ปนี้เงินได้บุ นั่นน่ะบอกพี่น้องเขาเบิ่งเล่น
หุ่นพี่น้อง ลากไปลากมาอยู่พุ่นโอ้ ป้าโตบ่หน่อยได้นี่ โตงามอยู่ในป่านี่เบิ่งส่งแล้ว
สามนิ้วคนละ
รุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน
สามนิ้วสี่นิ้วคนละ
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันเอาลากแล้ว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  ลากแล้วพี่น้องเอา ปัด เอาปลาดึงเอาปลาแล้วคุณ
แกหนึ่งกันอีกแกหนึ่งกัน
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยบ่พลาด บ่พลาดบ่พลาดอุ้ยกูเกี่ยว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 โอ้โหโอ้โห ปาดบักนี่บักใหญ่เลยว่ะบักข้างดำ
จับจับจับเออให้พี่น้องเขาเบิ่ง
เออ พี่น้องบักยะจะ
เออเลยเออ เออ
เฮ้ย ของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ย บักข้างดำมันใหญ่เลยว่ะ
หนึ่งเนาะ
เฮ้ย
ต้มสม ใหม่ๆสดๆสิเนาะ
อ๋อใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ต้ม
นี่ครับผม
แต่มันจังอยู่บ้านหนึ่งเนี่ย ได้ดอกแค่
รถไฟกับหนวกหูนี่เด้อพี่น้องขออภัยหลายครับผม เจ้าทินเพิ่น
หนึ่งใส่ดอกแค่
หนึ่งใส่ดอกแค่ดอกแค่ปลาดอก
เออแต่มาจังอยู่บ้านเฮาเนี่ย
ดอกแค่หน้า
ตำบักคูเผ็ดๆใส่บ่เนี่ย
อืมคักปวดพี่น้องเอ้ย
โอ้ไข่สวดออก
นี่แหละพี่น้องชีวิตของคนอีสาน
หาอยู่หาอยากเลย
หาอยู่หากินครับตอนแรกครับผม ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ทีมงานอีสานนะครับ Channel บ่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
เนี่ยไปกินแบบ
เดี๋ยวแรงขันมือมันหมานมันกับหมานนั่นสิแหละพี่น้องทั้งรอบทั้ง เบ็ดนี่ขันมันหมานมันหมานมาพร้อมกันโลด ช่วงนั้นให้คักเนาะลุงช่วงเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
เออจังหน่อยให้มาดังไฟหนีแล้วเนี่ย
จงได้หอบขึ้นปลารอบยังวะช่วงนั้นน่ะ
ได้ขึ้นมาตัวใดกันจ้างเลยเผาเลย
เอ้ยจังแห้งเดี๋ยวบุระหน้าหนาวก่อนสิเผามันข้างทางเนาะลูกเนาะ
เอ้ยเอามันบังเก้านี่แหละ
เอาหมองเก่าละ
เกิดฮอดต้นน้องกูละบักอยู่น้องบัวลำพูละวะ
อืม เอารอติดตามเตรียมต่อไปครับผม
เกิดฮอดบักอยู่น้องบัวลำพูแม่กินดี
เดี๋ยวพี่น้องได้แล้ว ปาดข้างดำไง เฮ้ยปลาข้ามนัง ลีลาแต่ว่าปลามองนี่ไหม ตื่นกล้องเนาะ
ปลาตื้นกล้องปลาตื้นกล้อง
เฮ้ย กูใหญ่เออตัวตัวหน่อยของลุงอยู่ว่าหัน แต่ตัวงามนี่รุ่นนี้ละหลายปลานี่
นี่ละพอดีทอด
โอ้งามแห้งพี่น้องนะ นี่พี่น้องไม้นี่ละ
ไม้ขางทางเลยครับพี่น้อง
เอาเก็บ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 
เอา
มันจะคำ ลงว่าตีงเคียงเลยพี่น้องอยู่หุ่น
ตีงี้ลีมันกันไว้แล้วมัน
เดี๋ยวทารุ่นครับทารุ่นทารุ่นพี่น้อง มาพี่แน่ไปพุ่นแน่ของพานอาจอยู่ทางพุ่นพี่น้อง
อืม
พุ่นผมอยู่ทางพุ่น
มันนี่กระจายบอกเนี่ยมันนี่ดาวกระจาย
กระจายได้กระจายแต่เว้นเหลื่อมค้ำค่อยแหละพี่น้อง
มันนี่ดาวกระจายพี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับคนอีสานบ้านเฮามาหากินหาอยากรอติดตามต่อไปครับผม ได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องเอ้ย
มือมันมือบ่ไปสันแล้ว
เออ มือมานมือบ่
หากินเนาะ
หากินหาอยากรอติดตามครับผม เอาเพิ่นห้องใส่แล้วพี่น้อง ผ้านิ้ว เริ่มมือแล้วพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะ โอ้ย
โอ้ยอาจ ดึงเล่นดึงหัวเดี๋ยวว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องพูดพูดพูดพานิ้ว พานิ้วเพิ่นว่าบ่พลาดเพิ่นว่า
เฮ็ด
เอา
เฮ็ดดึงเล่นดึงหัวอีหลี
เอาเอาเอาโอ้
โอ้ยปลาน้อย
เอา น้อยกับปลา โอ
บักอาจว่ามัน้ดึงเล่นดึงหัวอยู่พี่ไปน้อง
เอ้ยสามีกับก็นี่กับปลาคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
สามีกับปลา
ของในน้ำเนาะ
เอาเอาเก็บเก็บปลากำลังกินเบ็ด
เออ
นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลง
ใช่อยู่ไอ้ปู ย่างกลับไปกลับมาพอดีได้กล้ามขา
ในกามขาอยู่บรรยากาศยามแลงครับผมรอติดตามตัวต่อไปครับพี่น้อง